สวัสดีค่ะเด็กๆ คาบเรียนวิชาภาษาไทยวันนี้นะ เสริมพัฒนาการนะคะ ใบงานเสริมทักษะ เด็กๆเปิดมาหน้าที่ห้าสิบสองนะคะ ที่คุณครูเตรียมใบงานให้เมื่อวานนี้ อาก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาท่องคำศัพท์กันก่อนแล้ว ไปทำงานนะคะ โยงเส้นจากคำข้างหน้า มาหาคำศัพท์ด้านหลังให้ได้ความหมาย เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกันก่อนนะคะ จออำจำ อ่านว่าจำ ดออำดำ อ่านว่าดำ กออำกำ อ่านว่ากำ ขออำขำ อ่านว่าขำ รออำรำ อ่านว่ารำ ทอยอไอไทย อ่านว่าไทย นออำนำไม้โทน้ำ อ่านว่าน้ำ ขออะนอขัน อ่านว่าขัน ปออีปี อ่านว่าปี ลอไอไล อ่านว่าไล ต่อไปเรามาโยงเส้นนะคะ คำด้านหน้าโยงมาหาคำด้านหลังให้ได้ความหมาย คำที่หนึ่ง จำปี จำปี ดำน้ำ ดำน้ำ กำไล กำไล ขำขัน ขำขัน รำไทย รำไทย ค่ะ คาบเรียนนี้ง่ายๆนะคะ เด็กๆ ใบงานแค่หนึ่งหน้าแค่นี้ อย่าลืมกลับไปฝึกอ่านด้วยนะคะ สำหรับคาบนี้สวัสดีค่ะ